สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ พบกับผมนะครับครูบอลโซลาร์เซลล์นะครับ ก็มาพบกันวันนี้เป็นงาน on off grid นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ที่โคราชบ้านเรานี่แหละนะครับ บ้านหลังนี้เนาะก็เราวิเคราะห์จากปัญหากันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงระบบนะครับ ก็คือ ปัญหาไฟตกไฟดับ เนาะเราก็เลยได้เลือกใช้เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ on off grid นะครับ ในไซส์นี้ก็จะเป็น ห้า กิโลวัตต์ เนาะซึ่งสามารถที่จะเป็นภาค on ก็ได้ภาค off ก็ได้นะครับ แต่ว่าเรา ติดตัว zero export หรือว่ากันย้อนเข้าไปนะครับ ดังนั้นเราไม่มีการย้อนแน่นอนนะครับ ก็คือเราเอามาแก้ไขปัญหาไฟตกกับไฟดับนั่นเองนะครับ ในระบบนี้นะครับมีอยู่ ที่เห็นคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คืออินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์จะเป็นโมเดล Sun ห้า เค ตัวนี้ผ่าน list การไฟฟ้านะครับ สามารถขออนุญาตขนานได้นะครับ แล้วก็ตู้ combiner เดี๋ยวจะให้ดูในตู้ combiner นิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องแผง ก็มี เอ ที เอส นะครับที่จะใช้ในการสลับ พี วี ผมจัดเป็นสอง string นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นโดรนให้ดูนะครับ ก็มี พี วี หนึ่ง พี วี สอง นะครับ ไฟจากการไฟฟ้า ไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ output นะครับ มี surge ป้องกันทุกด้านนะครับ แล้วก็ ซี ที ของ เอ็ม ซี ซี บี แบตเตอรี่ที่เราใช้ในหลังนี้นะครับ แบตเตอรี่เป็นจะเป็นแบตเตอรี่ NMC นะครับ ลิเธียม NMC ขนาด แคท แอล แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ขนาด สิบ กิโลวัตต์นะครับ สิบ กิโลวัตต์ก็คิดง่ายๆครับ กลางคืนเนี่ยสามารถที่จะ backup ไฟได้ สิบ กิโลวัตต์หรือว่า สิบ unit สิบ หน่วยการไฟฟ้านั่นเองนะครับ การทำงานนะครับก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าการไฟฟ้าดับระบบจะตัดไปใช้โซลาร์เซลล์เลยนะครับ หลังนี้ผม backup ทั้งหลังเลยนะครับ ก็ดูโหลดแล้วไม่น่าใช่ปัญหานะครับที่จะอินเวอร์เตอร์รับไม่ไหวนะครับ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้รับได้ที่ ห้าพัน วัตต์ แล้วก็ peak ไปที่ แปดพัน เลยนะครับ โหลดในบ้านรวมแล้วนะครับ peak สุดก็ประมาณ สามพัน วัตต์นะครับ ทีนี้จะมีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ซึ่งเช็คกระแสที่ตอนวิ่งแล้วนะครับ ไม่ถึง สี่พัน วัตต์นะครับ ดังนั้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับที่จะ backup นะครับอ พอเรา backup แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูระบบนิดหนึ่งว่าถ้า ไฟดับนะครับ ถ้าไฟดับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวสังเกตที่ความสว่างแล้วกันนะครับ อันนี้เปิดไฟไว้อยู่ ถ้าสมมุติว่าการไฟฟ้าดับนะครับ ปิดเลยนะครับปึ๊บ เห็นนะฮะ ระบบจะสวิตช์ไปใช้ระบบโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ การทำงาน อันแรกเนี่ยตัวนี้คือ พี วี นะครับ มี พี วี หนึ่ง พี วี สอง ผลิตลงมา string แล้วประมาณ ห้าร้อย วัตต์ ตอนนี้ไม่มีนะครับ ฝนครึ้มทั้งวันเลย ขึ้นแผงตางฝนด้วยนะครับ แบตเตอรี่มีอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับ การไฟฟ้าไม่มีนะครับ การไฟฟ้าไม่มี เพราะว่าไฟดับ consumption ในบ้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าวัตต์นะครับ ประมาณนี้ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไฟการไฟฟ้าเข้ามา ระบบก็จะตัดไปใช้การไฟฟ้าครับ อ่า นะครับ ภาค backup นะครับ หรือว่าภาค off ของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อไฟฟ้าดับหรือนะครับ หรือถ้าสมมติว่า ไฟมันตก เหลือสักประมาณต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์นะครับเดี๋ยวอินเวอร์เตอร์จะ detect นะครับโดยที่ให้ตัดไปใช้เป็นภาค backup เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาไฟดับทีนี้แผงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นโดรนให้ดูด้านบนนะครับเราจะวางแผงเป็นสองแถวนะแผง ตัวยูริโคนะครับขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์เป็น mono half cell สังเกตได้ จากภาพบนโดรนตรงนี้นะครับก็ วางเป็นสอง string จัดเป็นสอง string นะครับเดินสายคู่ลงไปลงในท่อลงระบบ ground นะครับระบบ ground เดี๋ยวผม insert ให้ดู ground ก็หลอม ground rod นะครับอย่างดีนะครับสายเบอร์สิบนะครับมาตรฐานอยู่แล้ว นะฮะระบบนี้ ก็ถือได้ว่านะครับเป็นการ backup ที่เต็มที่เลยนะครับในระดับ สิบ กิโลวัตต์นั้นนะครับก็สามารถที่จะใช้งานทั้งบ้านแล้วก็ตั้งชาร์จไว้ที่ ศูนย์จุดสาม สี่ ก็คือ หกสิบ แอมป์ รวมถึงการใช้งานนะครับผมจะ limit ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ก็คือประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน วัตต์เท่านั้นนะครับไม่ให้ใช้เกินนี้นะครับผมเติมนิดนึงนะครับในส่วนของราคานะเพราะว่าทุกๆคลิปผมจะแจ้งราคาไปหมดเลยไซต์งานนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับก็ติดตั้งอันนี้ในในพื้นที่นะครับถ้านอกพื้นที่ต่างพื้นที่ก็เดี๋ยวมีค่าน้ำมันกันนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับถ้าแพงก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับก็วางระบบให้ประมาณนี้เลยนะครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรผมที่ผมให้ไว้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก ครับ ก็นี่เป็นระบบคร่าวๆที่ได้นำเสนอนะครับงานของเราก็จะเก็บอยู่ในท่อไม่มีจิ้งจกเข้าแน่นอนนะครับอยู่ใน flex นะครับไม่มีช่องให้จิ้งจกได้เข้าไปแน่นอนตู้คอน sumer เดิมนะครับเราก็ใส่บริเวณด้านบนเจาะลงมาเลยประมาณนี้นะครับก็ ท้ายนี้นะฮะท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับว่าต้องการระบบโซลาร์เซลล์ไปทำไมนะมันจะมีอยู่ไม่กี่วัตถุประสงค์ครับหนึ่งคือเอาไป backup สองคือเอาไปป้องกันไฟตกสามคือต้องการลดค่าไฟ นะถ้าใช้งานกลางวันเยอะผมก็จะแนะนำไป on grid เลยนะครับแต่ถ้า ใช้งานไม่เยอะ off grid pure ได้นะหรือถ้าไฟตกไฟดับแล้วก็ใช้งานแบบแจมๆกันเนี่ยนะครับปนๆกันไปแนะนำเป็นระบบ on off grid นะครับจะตอบโจทย์ได้ดีที่สุดเลยพร้อมทั้งระบบ backup นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเปิดแอร์ได้ทั้งวันเนาะกลางวันแล้วก็ แอร์แค่ตัวเดียวเนี่ย run สบายๆมันแบ่งชาร์จได้ด้วยนะครับ โอเคระบบก็จะมีเพียงเท่านี้คร่าวๆนะครับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก นะครับคุยกันก่อนสอบถามกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจ เนาะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงานระบบติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ท้ายนี้ก็คงไม่มีอะไรครับเดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วนะครับคงได้รับงานน้อยลงท่านใดที่โทรไม่ติดก็โทรเป็นช่วงเย็นนั้นแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ